กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะซ้อเขียวมาพบปะกับพี่น้องแบบนี้ ยามเช้าเช้ายามเย็นยามทั้งวันเลยนะคะ เบิงเบิดมือเบิงกันมือนี่เมื่อได้กับเบิงกันอยู่เบิดมือเนาะพี่น้องขอบคุณสำหรับการตั้งตารอคอยรอความหวังจากซ้อเขียวค่ะพี่น้องขอให้ความหวังของพี่น้องจงสำเร็จจงบังเกิดแก่พี่น้องสุขุสุขคนที่มาหักซ้อเขียวด้วยความรักและจริงใจนะคะ ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซ้อเขียวนำเด้อค่ะ พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ทุกครั้งด้วยนะคะ พี่น้องเป็นกำลังใจให้ซ้อเขียวได้ดีมากๆเลยนะคะ เบิ่งทุกคลิป ติดตามทุกมวลเลยนะคะ พี่น้องทุกคลิปทุกมวลมีตัวเลขให้นำพา มีวาสนาให้คุณดูมีทุกสิ่งให้คุณฟังนะคะ มีแต่เรื่องดีๆที่นำพาให้นะคะ ความโชคดีจงบังเกิดแก่พี่น้องผู้ใดเข้ามาทุกคนขอให้มีแต่ความโชคดีมีชัยนะคะพ้อของจริงพ้อของแท้ต้องเข้ามาที่ช่องซ้อเขียวพารวยเท่านั้นนะคะ พี่น้อง <laughs> ค่ะ เลขมีทั้งน้อย
ต้องมาแต่ทางแม่ช้าเขียวพารวย
ต้องมาแต่ช่องแม่ซ้อเขียวพารวยใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ เราอยู่ด้วยกันเราต้องรักกันนะคะ พี่น้องต้องให้ความสำคัญซึ่งกันและกันไม่ว่าใครจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะเฮาหาได้ด้วยลำแข้งพี่น้อง ยืนยัดด้วยตัวเองนะคะ คนใดดีเฮาก็ฮักคนใดบ่ดีเฮาก็บ่ต้องไปฮักไปแพง เลี้ยงดูแล้วบ่ค้ำบ่คูณก็บ่ต้องไปสนใจบ่ต้องไปอ่อนซ่อนนะพี่น้องนะคะ ทำดีกับคนที่รู้คุณ คนที่ไม่รู้คุณเราก็ไม่ต้องทำนะคะ พี่น้อง สิไปอ่อนซ่อนอีหยังเนาะ เฮาหาเองกินเองทำเองคนไหนมันพูดนินทาเราหรือมันเกลียดเรามันชังเราอิจฉาอะไรมันสิตายก่อนเฮาพุ่นล่ะซุมอิจฉาเนาะพี่น้อง <laughs> ค่ะ ไปใส่กะสร้างคนรักมีคนชังมีนะคะ พี่น้อง ผู้นี้ก็ฮักผู้นั้นก็ฮักผู้นี้ก็ซังผู้นี้ก็ซัง ซังมันต่างซังพี่น้องลางคนก็ อิจฉาย้านได้ดีแม่นบ่ลางคนก็ซัง ซังจังได๋ล่ะซังคำเว้าซังวาจาเอาแต่สิซังก็ยังว่าคนบ่ปรุงบ่มีศีลนะคะ คนที่มีความคิดซังคนอื่นนี่คือคน บ่ทันเบิดบาปบ่ทันเบิดกรรมพี่น้องยังมีตาบาปอยู่นะคะ ยังมีกรรมในจุดนี้อยู่นะคะ เพราะคุณไม่รู้จักปล่อยวางศีลห้าคุณยังทำไม่ได้เลยนะคะ คุณจะไปอิจฉาเขาเฮ็ดหยัง คุณอยากได้คือเขาคุณก็เฮ็ดทำไมเขาไม่ได้ปิดกั้นคุณอะไรสักอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะทำยังไงก็ได้
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ลูก คุณไม่ต้องไปรอคนอื่นเข้ามาว่าให้คุณไม่ต้องรอคนอื่นเข้ามาแนะนำถ้าคุณอยากได้เหมือนเขา คุณทำได้เลยนะคะบ่มีไผปิดกั้นนะคะ อยากเฮ็ดได้คือเหตุ
ก็ทำก่อนแต่ไม่ต้องรอให้คนอื่นว่าเขาหรอก
ไม่ต้องรอให้คนอื่นว่าเขา
เออ
มีอะไรจะพูดกับพี่น้อง FC ไหม คนเก่ง พูดธรรมะให้พี่น้อง FC ฟังหน่อยได้ไหม
ไม่รู้
เฮ้ยค่ะเดี๋ยวค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็จะพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของ หวยลาวเซียนลพบุรีนะคะพี่น้องเซียนลพบุรีนี่มื้อวานให้เลขใหญ่มานะคะให้เลขไทยมาเข้าของเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้องซ้อเขียวลองจดไว้ก็หน้ามันสิเข้าบ่คุยกันเนาะเพราะว่ามันลงช่องไม่ทันนะคะแล้วบัดนี้ เพิ่นก็ให้หวยลาวมาเป็นสายวิ่งเข้าทุกปีเข้าทุกงวดน้อยที่สิพลาดว่าซั่นค่ะพี่น้องคะหวยคันเว้าจังซี่มันก็เป็นตะลุ่นที่สายวิ่งน่ะไม่ควรพลาดนะคะพี่น้อง แตกทุกเมื่อว่าซั่นหวย วิ่งซื่อๆก็ได้อยู่เด้ละเงินซื้อเลขตัวเดียวก็ได้อยู่เด้ละเงินมาหาแต่หลายตัวนี่แหละเนาะพี่น้อง ถ้าเรารู้จักตัววิ่งเราเอาคู่มาประกบก็ได้บางทีกอดคอรัดกันมานะคะพี่น้อง ค่ะพี่น้องค่ะบางทีก็กอดคอรัดกันมานะคะพี่น้องมาวิ่งสองตัวเราให้วิ่งมาสองตัวเท่านั้นพี่น้องบางทีก็กอดคอรัดกันมาหรือว่าถ้าเรารู้หลักแล้วนะคะ เฮากะลูดปลืดเลยสำหรับสายลูดนะคะเฮาบ่รู้ได้สันว่ามันสิออกตัวใดเฮากะลูดปืดลูดปืดแม่นบ่ค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นต้องทำใจนะคะสำหรับ ตัวเลขที่บ่รู้ สิเอาคู่ใดมาใส่วิ่งอย่างเดียวค่ะพี่น้อง ผิดถูกไม่ว่ากันนะคะเรื่องหมู่นี้เพิ่นให้มาพออยากให้เป็นแนวทางเนาะครูบาอาจารย์เพิ่นนะคะค่ะ มื้อนี้ก็ มีหลายสิ่งหลายอย่างเป็นองค์ประกอบ ให้ กับพี่น้องสุคนได้เบิ่งได้ฟังกันเลขมาหลายอย่างหลายแนว มีน้อยมีลาวนะคะมีรัฐบาลไทยนะคะช่วงเช้านี่จะลง ลาวแล้วก็ลงน้อยสกอนนะคะพี่น้องมื้อนี้ไป 3-4 คลิปแล้วเด้แต่เว้ามานี่เนาะค่ะ แล้วพี่น้องเอ้ยก็ มีหลายๆอย่างมาบอกนะคะทุกสิ่งอย่างก็จะเป็นองค์ประกอบให้กับพี่น้องเรานะคะมานี่ลุกขึ้นมา เป็นอะไร ฮะ พูดกับพี่น้องดิ หน้าบึ้งๆอย่างเงี้ยวันนี้
หนูฝันว่าแม่ไม่ซื้อถุงน้ำให้หนูแต่แม่ก็เดินไปร้านอื่นแล้วแม่ก็บอกว่า แม่จะซื้อไหนให้หนูแต่หนูเห็นรถคันอื่น
เหรอ
ขับมา
หนูรู้ไหมถ้าหนูเป็นคนงอแงน่ะ
หนู
พี่น้อง FC จะไม่รัก ถ้าหนูเป็นเด็กน่ารักใครๆเขาก็รักถ้าทำตัวงี่เง่าไม่มีใครรักนะลูก
แต่ ว่าหนูเห็นคนอื่นเขาขับรถแล้ว เขาก็จะตกมา
เราน่ะ
แล้วรถเขาก็พังแม่
มันความฝันมันก็คือความฝันนะลูก มันไม่มีจริงในโลกหรอก อย่างงอแงคุณแม่ทำงานนะครับ ถ้าไม่งอแงแม่ให้อยู่ด้วยถ้างอแงแม่ไล่ตะเพิดหนีเลย โอเคไหม จะอยู่กับแม่หรือจะไปอยู่คนเดียว อยู่กับแม่หรืออยู่คนเดียว
อันนุ่ง
น่ะอะไรนะ
อันนุ่ง
อันยุ่ง
อัด
อยู่กับแม่ต้องทำตัวให้น่ารักนะคะ เพราะว่า เราอยู่ในช่องพี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งอยู่นะครับ โอเค นี่แหละ
โอ้ยแม่ฟังเหลืองสอย
ไหน
ยา
จะกินคนนะ ค่ะ นี่แหละพี่น้อง บัดเพิ่นสิงี่เง่าเพิ่นก็งี่เง่าเนาะค่ะแล้วเราไปติดตามตัวเลขแนวทางของ สายวิ่งนะคะของหวยลาวพัฒนาของเซียนลพบุรีนะคะมาในงวดแรกเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะในเลขสูตรสายวิ่งนะคะก็บอกเล่าอยู่เด้บอกอาจารย์เพิ่นอยู่ว่าถ้าได้ตัวจับคู่มาให้ก็จับมาให้ในเด้อสนุกว่าเนาะพี่น้อง เดี๋ยวซอเขียวจะอ่านเลขให้ฟังมาเนี่ยเอาสมุดปากกาขึ้นมาค่ะสำหรับหวยลาวเซียนลพบุรีนะคะงวดวันที่18มีนาคม67นะคะสายวิ่ง8กับ5นะคะพี่น้องบนล่างว่าสันมี8กับ5เท่านั้นล่ะพี่น้องเลขมี2ตัวอย่าไปซื้อหลายตัวมันเปลียงเงินกันสิเถือก2ตัวก็เถือก กอดข้อรัดกันมาได้เนี่ย8 5น่ะเอาไปเล่นน้อยได้เด้อหันมันลงมือนี่ใครอยากเล่นลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะกะ ลองเอาไปเล่นน้อยเบิ่งเนาะเพื่อมันออกมาค่ะพี่น้องมันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนมันจะมาหาหน่อย <laughs> ค่ะลาวมืออื่นผุนเด้เนี่ยงวดวันที่18มีนาคมเป็นวันจันทร์นะคะฮานอยไอหวยลาวนะคะหวยลาวเป็นวันจันทร์นะคะพี่น้อง <coughs> อุปสรรคหลายไว้คลิป ค่ะพี่น้องค่ะในเมื่อเห็นตัวเลขแนวทางแล้วก็ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเนาะก่อนตัดสินใจนะคะ ค่ะกะบ่มีหยังมากมายก็ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับหวยลาวเซียนลพบุรีนะคะงวดวันที่18มีนาคม67นะคะสายวิ่ง วิ่งรุดปืดเลยนะคะพี่น้อง <coughs> มี8กับ5นะคะพี่น้องคะมี8กับ5วิ่งบนล่างเลยนะคะพี่น้องสายวิ่งเราบอกเพื่ออาจารย์เพื่อนด้วยว่าถ้าจับคู่ได้ก็จับมาให้เลยนะคะ แตกมาตลอดนะคะไม่มีพลาดนะคะ10 ปีแตกมาตลอดขาดพลาดดอกเทือหนึ่งสองเทือว่าสันค่ะพี่น้องคะ ซอเขียวกันแนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะสำหรับเลขมงคลวันนี้มีเลข8เลข4เลข9เลขที่ไม่เป็นมงคลมีเลข0นะคะสีที่เป็นมงคลมีสีชมพูสีแดงสีน้ำเงินนะคะ สีส้มนะคะสีส้มสีแดงสีชมพูสีน้ำเงินนะคะสีที่เลี่ยงวันนี้ไม่ต้องใช้คือสีเขียวค่ะพี่น้อง มักกระเป๋าสีใดก็ไปเลือกเอาแต่ให้เป็นสีมงคลค่ะพี่น้องเอาโชคดีมีชัยฝากตบท้ายไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ